ร่วมธุรกิจกับบริษัทเนเจอร์โนวาใช่ไหมครับ ก็คือ บริษัทเนเจอร์โนวาซึ่ง เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ เกเตอร์ฟาร์มานะครับ ในส่วนนี้จึงสร้างความมั่นใจให้กับตัวกับผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับก็คือ เกเตอร์เองเป็นบริษัทหรือกลุ่มในเครือเกเตอร์เนี่ย เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจอยู่ในประเทศไทยเนี่ยถึง 50-60 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงที่ เรา จะได้ตัดสินใจมาร่วมธุรกิจกับทางบริษัทเนเจอร์โนวานะครับ คือ ในส่วนตัวผมเองนะครับก็คือเคยประกอบธุรกิจส่วนตัวก็คือแบบเป็นซื้อมาขายไปก็เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างด้วยนะครับที่จังหวัดสระแก้ว ทำไมถึงมาพิสมัยในระบบเครือข่ายนะครับระบบเครือข่ายเป็นการลงทุนที่ ไม่มากจนเกินความสามารถของแต่ละคนนะครับยกตัวอย่างเช่นที่บริษัทเนเจอร์โนวาเนี่ย ลงทุนที่ 200-300 บาทแต่สามารถทำกำไรหรือทำผลผลิตให้เรามีรายได้เดือนละ เป็นแสนและหลายๆแสนได้นั่นคือความดีของระบบเครือข่ายนะครับ ตรงกันข้ามกับ สิ่งที่เราเคยผ่านมาก็คือเป็นเจ้าของร้านโชห่วยยกตัวอย่างนะครับซื้อมาขายไปทำไปทำมาเราก็ขายไม่ได้เพราะว่าของเราก็กินหมดใช้หมดทุนหมดนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้เราต้องมีการลงทุนอยู่เรื่อยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราหันมามองในระบบเครือข่ายทุนของเราคือทุนทางสังคม ทุนของเราคือการที่เรามีมิตรภาพกับคนอื่นมีความเป็นกันเองกับผู้มุ่งหวังเราตรงนั้นคือเป็นธุรกิจที่ ขยายเครือข่ายได้รวดเร็วมากนะครับขอ บอกกล่าวถึงพี่ถึงน้องถึงผู้นำ ทั่วทั้งประเทศนะครับ เนเจอร์โนวาเป็นบริษัทที่มั่นคงที่อยู่ในกลุ่มเครือของเกเตอร์ฟาร์มาที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้